สวัสดีครับพบกับผมช่องน้องปิก channel กันอีกแล้วนะครับ ที่ห่างหายคลิปมานาน มาเล่น Free Fire หน่อยแล้วกัน อยากเล่นแบบอัดเลยใช่ไหม <laughs> เล่นลง rank ดีกว่าทุกคน ไม่อยากจะโม้เยอะ เจ็บคอ เจ็บขี้ วาซาน ตัดไปตอนเข้าเกมเลยแล้วกัน หายไปเลย ก็เข้ามาแล้วนะครับทุกคนครับ มาแล้ว อืม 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 เข้ามาแล้ว รหัสไม่โหดนะทุกคน มันอาจจะแหลกหน่อย และกันก็ขออภัยด้วย เฮ้ย อีกไม่นาน เขาก็จะมีชุดฟรีซ้าย เออใช้ไอ้เหี้ย ซ้ายเหี้ยอะไร นี่ครับ รหัสผม ไม่โหดเลย ดูดู มันซูมไม่ได้วะ ตัวประกอบ เยสชื่ออย่างเฟี้ยวครับทุกคน ตัวประกอบ อุ้ยแหลกแหลก เข้ามาในนี้แหลกเลย แหลกเลย เรามาตรงที่อันดับดีกว่าเว้ย เชดโคตรเท่ว่ะ พวกนายนี่มันเฟี้ยวจริงๆ เข้าไปแล้วนะ โอ้ มาอัดคลิปตอนแบตยี่สิบหกนี่นะ ไหวอะเปล่า ลงแรงได้นะ โหลดเกม โหลดไปเลย เก่งกูแมว ยังไม่เข้าเลยครับ ก็สิ่งที่ผมปรับนะครับ มันใหญ่มากเลยทุกคน อย่า อย่าโทษผมเลยนะ ดู ดูครับ ใหญ่มาก โอ้โห เอฟเฟกต์ลายตา เอฟเฟกต์ลายตา วิเน็ต วิเน็ต เน็ตร้อยเหรอ เสียเอ้ย เอฟเฟกต์แบบลายตามากเลยครับทุกคน ชิบหายแล้ว คลิปนี้มันจะไม่นานทุกคน ผมต้องทำให้คลิปมันนานที่สุด กี่นาทีแล้ว สองนาที ก่อนเริ่มเกม ถ้าใครเบื่อตอนคลิปแรกๆก็รีกลับไปดูได้ ไม่ใช่ไฮไลท์นะครับ มาทำแบบเล่นๆเลย โคตรแหลกเลย
อยากเล่นเกมนี้วะ
โคตรแหลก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 แป๊บนึงแป๊บนึง โคตรแหลก แหลกจริง ไม่ได้โม้
อยากเล่นเกมอันนี้ว่าฆาตกรเล่นมาด้วย
กระโดดทำไม
มึงเล่นบ่
บอบอโหลดบอลิน อ่าแป๊บนึงครับทุกคน เดี๋ยว เราจะไปโหลดเกมฆาตกรมาเล่นกับน้องผมอยู่ เล่นไหมเนาะ ฆาตกรโหลดมาถาเลย
โหลดได้บ่บุเบิ่งก่อน
ไม่รู้บอกแล้วนะทุกคน เจอคนละแป๊บนึงแป๊บนึงตึงอยู่ตึงอยู่เชิญตึง แรงโกทำไมมันตึงจังวะโอ้เนาะ ห่วยแหลกได้บันห่วย ยังอัดคลิปอยู่มาแหลกตอนนี้ได้ไง เฮ้ยมีคนมาฟาร์มแล้วทุกคน เออ เข้ามาครับไปก่อนครับจังหวะนี้ ติดไฮไลท์หรือเปล่า ไปแล้วยังไม่ฟาร์มถอยก่อน
ถ้าเสียง เพราะว่าคุณที่จะไม่ขออภัยด้วยนะครับ
อะไรครับ
ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยครับ
ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคน แบบว่าไม่รู้เหมือนกันครับ อะไรครับไม่ใช่ไฮไลท์นะน้องชายเขาหัวเต็มๆเลยกระบาลแยก กระบาล <laughs> เมื่อกี้นึกว่าเกือบตายแล้วนะทุกคน ดีนะ นอนฟาร์มไหม อ๋ออ๋ออ๋อเราจะไม่ฟาร์มเหมือนบอท
ไม่
เล่นเอาเอาเอา
ก็
มันเจอคนวะไม่ใช่คนนี่วะไอ้สัส เฮ้ยคำหยาบมาแล้วครับหนึ่งฉบับแบบเต็มเต็ม เฮ้ยสองควง เชโดสองเอ้ยไม่ใช่สองควงดิสองยาว ฟาร์มของนานนะทุกคนก็ขออภัยด้วย แบบหน้าจอ มันเล็กมาก เล่นง่ายมาก มันเจอคนนะเมื่อกี้เหมือนไอ้บอลเลย
ไม่ ไม่
อะไรครับเนี่ย มาละแบบเชิงตึงหนาเตอร์อะครับทุกคน
จัด
เอาแบบเป็นหลายนาทีเลยนะ
เอาไปไหนเอาไป
มันหลายนาที คลิปนี้นานวะ
นี่นะ
เออเจอคนเจอคน
ทุกคนทุกคน
โอ้ยอย่าปากกันนะแมงกูเชิงตึงเลย
ปากก็ เชื่อตรงนี้
เองคิดว่าข้าไม่เห็นเองเหรอ อุ้ยลดเสียงก่อนนะครับทุกคน
ดีมาก
เข้ามา เข้าไป
อืม อืมอืมอืม
ไปไหนแล้ววะ ไปละ โอ้จะตาย โอ้ ตายเลยครับทุกคน โอ้โห ไม่นะ อะไรกันวะ ลาก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ บาย